มาให้เลย ไปทางไหนพู้นน่ะ
ห่าน
ป้าบ่บอกครับ ป้าบัดอันนั้นอีก
บ่บอกเนาะ
ป้าบัดอันนั่งเบิ่งลูกซะก่อน บ่เบิ่งแล้วจักเทื่อ
บ่เบิ่งเฮาจักเทื่อ เบิ่งแต่ลูกเพิ่นเนาะ ก่อนจากเมือพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงดังแท้นะลูก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมไฟดับอ่ะ ไฟช็อตเหรอ ว้าย ไฟ กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ ไม่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่า ให้พี่น้องเอ้ย ในมื้อนี้แม่น้องเปลวก็ <laughs> มาพบมาพ้อกันตอนค่ำๆ เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย สิขึ้นไปฮับเอาสองสาวอยู่เฮือนแม่เฒ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เพิ่นอยู่นำป้ามื้อนี้ ป้าดิดอยู่เฮือนแม่เฒ่าเนาะ โอ้ มื้อนี้ก็เบิดมื้อเบิดเว็นพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้นั่ง อันนี้ก็ได้ ปัดเฮือนปัดซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำเสร็จอีดีอีดอก็บ่จักแล้วเฮือนก็ได้ ไป เดี๋ยวเฮาขึ้นไปพุ้นแหละ เฮือนแม่เฒ่าเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮับชมกันไปเลาะตามทางเลยมื้อนี้ โอ้ย อยากมืดๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามัน 6 โมงแล้ว อันนี้เพิ่นขึ้นไปดินเฮือนแม่เฒ่ามื้อนี้ <coughs> อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็ธรรมดาอยู่ ก็บ่ธรรมดาปานใด <laughs> เริ่มเย็นแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกค่ำมามันเย็น แต่น้องเซอร์บ่ กำลังเมือบ่เนาะ มาแล้ว ฮะ โอ้ยเนาะ กะบ่ให้แม่นั่งเลยบ่สา <laughs> แม่ปัดเฮือนปัดชานแล้วแม่ก็จักนั่งแล้วแหละ
เอาน้ำ
หิวน้ำ เอาเฮือนแม่เฒ่ามีน้ำบ่ลูก
บ่
ตาย แม่เฒ่ากินน้ำแท้สานี่ สบายดีป้าลุงแน่ลูก
สบายดีป้า
โอ้ย ค่ำมืดแล้ว มันสิเมือแล้ว บ่ เมือสระเองอยู่เฮือนพุ้นลูก เขาขี่แล้วนะ เขาขี่สระผมบ่ได้ได๋ ฮะ
ใช่
เป็นไร
ใช่ 20,000
อยู่ไสก็
ใช่ 20,000
ใส่หนี้ 20,000 เอามาคือให้ใส่หนี้แล้วแหละ คือมีหนี้แท้ ฮะ
น้ำ
ซุมเจ้าไปสร้างหนี้ไว้แท้ โอ้ 30 ปู
อ้าว ของไอเดือ
โอ้ เนาะ สิได้เนาะ มาให้ใส่หนี้รถ ไปทาง โอ้ มืดแท้เนาะ มืดได้
ยัง
มาค่ำเลยติ
ตัวมาค่ำ
ว่ามาแต่เว้นอยู่ ยังสิสานสวิง
สานสวิง
โอ้ย สานขายบ่
ขายให้ผู้ซื้อ เขามีผู้ซื้อก็บ่ขาย
มีบ่คนซื้อซุมื้อนี่นะ
บ่มีดอก สานซื้อ
สานซื่อๆ ติ พอมีแนวเฮ็ดบ่
เออ พอได้ถอก ถ่ายปูถ่ายปลานี่
แม่
โดย
อยาก
ไปกินยังมื้อนี้ กินยังมื้อนี้
กินขนม
เซาเลยบ่แข้วปากคอน่ะ
เซาเลย
อย่าได้ แม่มันหลับได้นอนได้ เมื่อยคือหยังบ่ได้นอนนี่ เซาเลย
เซาเป็นไข้
เซาเป็นไข้เลย
เป็นสาวแล้วก็ต้องเป็นไข้
เป็นสาวเลย
เออ
โอ้
เป็นสาวก็ผมหยุ่งอีก
เป็นสาวก็ผมหยุ่งอีก ตัวเฮ็ดผมหยุ่งเนาะ
บ่ได้เฮ็ด
จะอาบน้ำเลย
อาบเลย
อาบอยู่ไส
อาบอยู่เฮือนป้า
อาบอยู่เฮือนป้า
แม่เฒ่ากับไอ้น่ะ
บ่ อาบแล้วบ่ได้ไปดิ้นใส่ต่อบ่
บ่
ฮะ สุทีปอ่ะ
บ่ ถ้าไปอาบแถวเอ้ย
เมือก็ได้อาบคือเก่า เมือกะ
เออ เออ เออ
สิได้ ใช่เบิ่งอ่ะ เบิ่งอ่ะ แม่ เบากินไอ้ยาเบื่อหนูด้วย ป้าลุงว่าอกหักบ่วะ กินยาเบื่อหนู บ่ โอ้ ว่าละ เบิ่งในเงียบเลย เงียบเลย
เจ้าเป็นยังไง
แม่กินเลย
ไปเลยแม่ จุ๊บ นี่ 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 เงินนี่ เงินหลายอยู่นี่ บ่ช่างบ่จุ๊บนี่ อ่ะ นับเบิ่งเลย บ่ช่างบ่จุ๊บ นับ นับ
แม่
มานี่เก็บไว้ก่อน แต่เงินนะหาจุ๊บอยู่แล้ว ไป ไปลูก เงินเฮาพอทำไง ไปเลยแม่ลูก
เลยก็เปื่อยนู่น
ชวนไอ้นุ่นไปชวนไอ้นุ่นไป
เรื่อย
ไปเปลไปลูกไปเงินน้ำพออยู่หรอฮะนะ โอ้ยเจ้านี่ก็ได้ โดดดมได้ไปไหม เงินน้ำไอ้เปลวไปเงินน้ำเปลวเร็วไปเปลวลูกพาน้องไปซื้อน้ำน้องอยากกินน้ำ
อยากกิน
เบิ้งแม่ชินับให้เบิ้ง มันเดืออีกน้ำนี่ฮะโหน้าน้ำป้าพุ่นน่ะเบล น้ำป้าลูกพุ่นน่ะเอาป้าคือบ่เบ้าซา
มาให้ไหนมันไปทางไหนพูดน่ะ
ฮ่าน
ป้าบบอกฮะป้าบัตรอันนั้นอีก
อืมบ่บอกเนาะ
ป้าบัตรอันนั่งเบิ่งดูสิก่อน
<laughs>
บ่เบิ่งแล้วจะตัว
บ่เบิ่งบ่เบิ่งเฮาจักเทื่อเบิ่งแต่ลูกเพิ่นเนาะ <laughs> พอป้าเบิ่งแต่ลูกเพิ่นเฉยบ่ลูก บ่เบิ่งเฮาเลยบ่
โอ้ยแต่ของคิดว่าจะของกันอยู่เลยหาไร่
บ่
ตัวเองก็ได้มั่วใส่หมู่
ป้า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  ป้าได้จบจะมา
แล้วกระเป๋านะ
แน่ แน่
พันจุบ5,000
ห่าน นี่เนาะ
10,000
5,000จะมาซื้อยังหนุ่มกันนะ
ป้าถามหาพันไปซื้อหยัง บ่
จะพากันไปซื้อยังไปจิตนะ ฮะตอบป้ามาได้ไหม
มาซื้อกระดูมาเลย
เออขนมบ่ โอเคโอเคค่ะ
<laughs> เขาหายแล้ว เขาหายป้าเลยเบิ่งแต่ลูกตัวเองเว้ยเนาะป้านี่ก็ได้บ่เบิ่งเฮาว่าซั่งโหดแหละป้าเนาะ
เบิ่งแค่แม่นเบิ่งลา
อุ้ยดานจะกินน้ำก็บ่เบิ่ง <laughs> อ่ะ สมงองงอยู่อ่ะ
ป้าอยากกินขนมป้าอยากกินเพิ่
นี่เห็นบ่เอาเงินใส่หนีป้าได้ไหมบัดนี้ อ่ะ
เกือมามันเหมือนให้ลูกเลย
ก็ดังเฮอ เอากันว่า
เปมาแล้ว
คือบ่ถามใหญ่ก่อนจะเอานุ่นป่ะ เอามากินบ่
ได้สาว
ฮะ
เกลือที่หารอบไปได้ขึ้นมานี่ได้
อืม
ห้องมันแตกแล้ว สามรอบนี่เอา
เอาเนี่ย
สามรอบนี่ตอนกันเกลือ
เป็นหยัง
ตัวก็เอามาเอา
บ่ป้าเขางอนได้ป้าเอาได้ป้าเขางอนแล้ว
ไหนอีหลางอนป้าบ่ลูกนี่
หลางอน
ป้าบ่นะโอ้ยเบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งหาจากให้ป้าป้อนจากเบิ่งหามา ตายลูกสาวป้าเอาลูกอ่ะ
นะ
โอ้ยเนาะ เอาฉัน นี่ป้าก็เบิ่งแต่น้องเนาะป้านี่ก็เบิ่งแต่ลูกเพิ่นเนาะ เบิ่งลูกไอ้นี่ไปสั่งกันลูกคนโตไปสั่งอันนี้เนาะ
ฉันแล้วติ
ใช้อิ่มนะบ่อิ่มนะบ่โอ้อิ่มได้กลับไปบัดนี้ เช้าบ่ เช้างอนนะบ่ เช้างอนยัง
บ่เศร้าบ่เศร้าป้าไปแล้วดิ
เช้างอนป้ายัง <laughs> ยัง อ่ะคือว่ายังอันนี้บ่ โอ้ยฉันกับป้าเบิ่งน้องเบิ่งจังได้ตอนป้ามากับน้ำเจ้าก็ไปทางไหนบุ พ่อแม่จะมาเจ้าก็ว่าหันอยากกินน้ำอยากกินน้ำป้าก็ลืมเลยเนาะ
วัน นี้ใส่เงินป้าไปเท่าไหร่มื้อนี้ บ่
เงินป้า
40คืนป้าได้แม่บาทไหนโอ้ เอาเงินใส่หนีป้าได้ไหม
ป้าบ่
เอื้อยเดียวก็คือกัน
บ่
เอื้อยเดียวก็ใส่
ใช่ป่ะค่ะมีแทนอยู่บ่มีคืนอยู่บ่
ใช่มีบ่เงินแทนป้าน่ะ หึ
บ่มีเจ้า
โอ้ยซ้ำ
อยู่ในถุง
ใช่ป่ะค่ะ กระเป๋าเปล่า
ว่ามี
บ่มี บัดหน้าเด้อบัดหน้าจะขึ้นมาหาน่ะ ต้องขอเงินนะแม่ไว้ก่อนมาให้ป้าถือไว้เด้อถ้าว่าอยากหยังกับป้า
ป้า ป้าว่าโหเอ้ฮักหนีลบอันโตวันเกิดนี่นะว่ะ
เนาะ เช่นอันนี้บ่จดไว้จดไว้บ่เป็นของขวัญวันเกิดได้บ่เออ
ฉีจดเบียด
นี่เด้นี่เงินนี่น่ะเงินนี่น่ะ ให้ป้าได้ไหม เอา สิแล้ววันนี้บ่จักใส่เพิ่นบ่ให้ยืมต่อได้อค่ะ
ให้ป้าบ่ อ้าวเป็นยังอ่ะนี่อ่ะ
คนเครื่องสิคนเครื่องสิ
เป็นยังอ่ะ
ให้ป้าไปช้าให้ป้าช้า ให้ป้าซื้อนมให้เน่
เดี๋ยว บัดอันนั้นอันขึ้นมามื้ออื่นนะขึ้นมาใหม่เด้อ
เอ้า
ขึ้นมาเป็นใบใบมาเอาเด้อใบนี่เด้อเด้อมันบ่พอใบนี่น่ะเด้อ
แม่แม่มีแต่ใบนี่เลย
เอาใบนี่เอาใบเขียวๆนี่เด้อ
อ้าวกับแม่ฮะแหละ
นี่เด้เด้ใบเขียว
บอกว่าน้าดินของดินเอง
นี่ใบเขียว
เป็นใบนี้
ใบ
โมเมนใบนี้
อ้าวเพิ่นว่าใบเขียว
เขียวเอาแบบมุนๆนะนะสิลูกแบบว่านี่นะสิลูก
อืม นี่ได้ใบเขียว
ตัวเลขมันนั่นหลายโต
05โตนะ
อืม
6
หาหาบ่หาได้เนาะ
ชีเอาซื้ออยู่ตรงนี้
อยู่โรงเรียนบ่ อืม
ซื้อ
โค้ง
แม่
โดย
ถ้าหนาไปเอาเสือกไปย่างเลย
ได้เสื้อแขนยาวน้ำพื้นนี่เด้
ไปเอา
เบิ่งเช้าให้เบิ่ง
เขาไปอาบน้ำเพื่อนป้าเขาละถ้ากระทูเพื่อนให้ป้าเพิ่ม
อืมถูเพื่อนให้ป้าพร้อม
แล้วสิไปได้หลายแล้ว
แม่บอกให้แม่เฮ็ดนะแม่เฮ็ดผู้เดียวจน ฟินวินลูกนางเซ้ย
อ้าวกับแม่บ่จับมือเขาลูกไป
โอ้ให้จับกักแน่แท้ แม่บอกจนปากเปียก อุ้ย ไปลุกให้แม่เลยเนาะ บัดป้าบ่ได้บอกอย่างไรเฮ็ดให้รถนี่
เอาเพลง คนแพงป้าวะเนาะ
โพดโพได้ลูกนี่
คนแพงป้าเนาะ
บ่แพงแม่
บ่แพงแม่เลย
แต่ขอเงินนำแม่บ่
บ่ แม่บ่พาตกปลา
ฮะ
แม่บ่พาเฮ็ดปลา
เออ แม่บ่พาเฮ็ด
โอ้ย ปลาตั้งแต่พุ่นน่ะ <laughs> ว่าบ่ลืมอยู่
เป็นหยังนะ
เอาปลามึงเอาไปฟังได้มื้อนั้นได้
อ้าว ก็แม่ฮะเลยบ่พาตกปลา
ตบจังได้เพิ่นขายลูกเพิ่นใช้ตบฟรี
ตกจังได้ หนาวก็หนาว
เพิ่นก็ตกลั่น
เอาเพิ่นซื้อแล้วลูก บ่แม่นว่าสิตบสิซื้อได้ลูกเอ้ยน่ะ
ยังบ่ลืม
แม่เฮาอยากซื้อเจ้าสิมั่วไปได้แม่
น้อยแดงดัง
บ่ หมาน้อยเราจะ
บ่ได้แม่นหมาน้อยนะ หมาน้อยคน
เนาะ โตเลยเฮ็ดสร้างกันอยากเฮ็ด แต่บ่ถามเพิ่นเลยว่าเพิ่นให้โตเท่าไหร่ โตละ 20 บ่สิ โน่ ซั่นแหละคนเฮา บัดพอเงินเบิดแล้วกะจ่มบาดนี้ เวลาอยากซื้อนะ
เดี๋ยวเงินเดือนพ่อออกค่อยไปใหม่ ชวนน้าไปใหม่ ไปตกปลาบัด เพิ่นก็เบิดได้เนาะ งานกาชาดเนาะ
โอ้ย ตกอยู่หนองชานี่ก็ได้อีกแล้ว ใส่เบ็ด
เออ
จะไปกัดมัน โอ้ ค่ำมืดตื่นตาเลยเนาะ ผู้ทางนี้นี่กะจ้องโทรศัพท์แต่ละคน
ถ่ายกินข้าวกัน
เออ กินได้พอนะ แน่นตึ๊ดเลย
เป็นก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อได้เลยก็ได้
เออ บ่
ก้อยชิ้นตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว
ก้อยเนื้อ ก้อยชิ้น
ข้าวเที่ยงแล้ว ข้าวแลงได้ได้
นั่นว่าเจ็บท้องกระเพาะอยู่เลยเนาะ
กินข้าวสองเทื่อเลย กินข้าวเทื่อละ มื้อละสองคาบ
สามเทื่อ สามเทื่อตอนแลง
อุ้ย กินแบบแน่นจุเลยวะ
โอเค โอเคค่ะ
กินเพื่อมื้ออื่นได้ <laughs> มื้อแน่นเนาะเฮ้ย แค่เดียวหนึ่งแบบไป ไป มานี่ป้า เข้าไปในเถอะป้า เข้าไปนั่งนี่แท้ไม่เฒ่าป้า ไปลูกลูก ไป ไว้พี่น้องเอ้ย ไปซื้อรถได้ลูกเอ้ย อยากกินก็ซื้อรถได้ ไปนั่งดินนะแม่เฒ่ากันเนาะ โอ้ย เราสิมาลูกละเมื่อรถเลย เราสิหายหัว แม่น้องเปลวว่าได้มาใกล้เรากับเป็นอาทิตย์แล้วให้พี่น้องเอ้ย มันพอสิได้มาที่ไหนน่ะ ตื่นเช้ามาไปส่งลูก กลับเข้ามากับ 8-9 โมง มากับคือว่าแหละ เฮือนชานก็ต้องไปกวาดซุมื้อนะพี่น้องเอ้ย บ่กวาดก็บ่เป็นตาอยู่ เพิ่นบ่พอสิได้มาดินนำลาวเนาะ นี่ก็นั่งสักหน่อยก่อนจักเมือเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงดังเลยนะลูก อ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมไฟดับอ่ะ
ไฟช็อตเรื่องเจ้า
ไฟช็อตเหรอ
มันตัดเลย
ว้ายไฟช็อตเบล
มันตัดแล้วเอาขึ้นเนี่ย
โอ้
อะไรมาไพ่ขึ้นเนี่ย
ไฟช็อตไฟช็อต
เธอจะไม่ได้
อันนี้ออกไป
ให้หน่อย
ฮะ
ให้หน่อย
ตอนนี้มันตัด
สงสัยมีแนวมัดกัน
แม่เอามาผีโทรศัพท์ เอามาโทรศัพท์เขียว
เฮ้ยมาบอกไพ่เลยเอาขึ้นเนี่ย
สงสัยมันมัดกันน้ำปักกันแหละ
ดี
ไฟดับไฟดับ
มืดไปไปทาง
ไฟดับเหรอ เออ เออ
ไฟนี่นะปักไง ปักไงเปลี่ยนใหม่รถปักไง เบิ้งไงเจ๊ เนาะ พอซื้อใหม่
แมันยังตัดเสียบไปนี่ได้
นี่นี่นี่ปูนี่นี่ตัวนี้
ทับได้นี่ได้
ตัวนี้ตัวนี้
ขึ้นกัน
ตายละเออ
เสียบกันใช่ไหม
จับเลย จับมาขึ้นเลย จับมาขึ้นชุดเลย
ขึ้นนี้ไม่ได้
เห็นไหม
แค่นะ
โอ้
แม่
เออ มันลอยเหรอ
มันเตะเลย
ได้อาเฮ็ดได้จ้ะ เฮ็ดได้จ้ะนะ
นั่น
มันคือบ่
นั่นเขาบอกใคร เขาพันเจาะ
ว่ามันลอยเนาะ
ลอยก็ขึ้นอยู่
มันลอย ต้องมีแนวนี้บ่อ่ะ
เนาะ
อันนี้เลยค่ะมันเขียว
ปกตินี่คือเอาขึ้นนี่แล้ว
เอาคันงาวลงกันก็ได้
คือบ่อยู่เนาะ
มันบ่อยู่เลย
โทรศัพท์เขียว
นี่คือได้เนาะ
นะ
ไฟมาเสียบ
เป็น
ไฟพุ่งน่ะ
ใครพูดมาในนางเอ้ย
เสียบ
คือบ่อยู่เนาะ
เสียบช่างไฟมันตัดอะ
ให้อันนั้นไปมาบุญมาเบิ่งไป
ไฟมันตัดแล้วกะอันนี้มันกะมอดได้เนาะมันไฟกับบ่มาได้แล้ว
เปลี่ยนซ้ายนี่เจ้าสั่ง
แม่นปักอันนี้นะมันช็อตได้ปัก
เจ้าเบิ่งแม่
เป็นหยังมันบ่เพื่อนเนาะ
เป็นหยัง
มันบ่เพื่อนแบบมันลอยแล้วขึ้นบ่ได้
บ่แม่
เออปัก
มันฉีช็อตเจ้า
แม่น
มันก็ตัดแดะ
นี่ตัวนี้
ชัดชัดชัดมันก็ใหญ่
นี่นะบางแน่มันเป็นตะย่านกันเนาะ เจ้า
มันยังว่านั่นอยู่
นี่นะมันแตกอยู่พื้นนะปูเอ้ย เปลี่ยนใหม่โดดปักนะ ซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่
เอาหลอกไพ่ไปลูก
บอกไพ่เทิงขุนนู่นเลย
โอ้ย
ให้เอ้ยนึให้เอ้ยลืมเลยลูกไพ่สายนะ
เอาเงินไปซื้อไว้
ซื้อยังไง
ขึ้นไปกับ
ไฟให้เงินไปซื้อเจ้าต้องไปให้คนมาเบิ่งไฟดูก่อน เออ
เอาให้
เพราะว่าอันตักมันเสียเลยอันตักมันลอย มันบ่นี่เลย แต่เก่ามันก็ขึ้นได้เนาะมันลอยเลย
ทางเทิงเจ้าว่าลงจะมีบ่อันน่ะแผ่นอยู่เทิงอ่ะ อยู่ดุมเบิดบ่
เกิดเหตุคาดคิดไปพี่น้องเลยยางเข้ามาไฟช็อตปุ๊บเลย ไฟดับตึ๊บตื้ออารมณ์น้อย
ใช่อ่ะ
หลับเว้ย หลับ
เอ้ยพี่ป้าเอิ้นพี่ลูก
จ้าเอ เป็นแน่นอนน้องหวานมันนะ
ยาเอ
ฮะ ขนาดป้ายังไม่เคยไปอีกเทื่อนั่นนะ เอาห้องหมอมานั่นนี่ สิจักกะจักแล้วหล่อมนะมัน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บ่เคยนั่นอยู่ น่ะบุญมาแล้วบ่เบิ่งบ่บุญมึงอะ
อยู่เพื่อนน่ะ
โอ้ยเนาะ
ไปบอกแล้วไป
เป็นแล้ว ทางชีเป็นยังเสียงยากที่จะตายนี่
มันทิพไปชื่อ
อ่า
มันทิพไปชื่อมีแต่นั่นแหละมาติดถึง ทางไปต่ำเลย ปลอดภัยได้ใช่ไหม มันทิพไปชื่อ เอาขึ้นเดี๋ยวเขาได้ของตัวนี้
บ่ได้ลอย
โคตรปุ่มมันยังก็เริ่มมาจะบอกว่าเดี๋ยวมัน
ไปเบิ่งแล้ว
ไปดูจ้ะจุ่มเรื่องไม่ได้เนาะ
ขอเรียกว่ามันช็อตสมมติว่ามันตัดลงมันผิดเนาะ นี่มันจะตัดแต่มันจะมีปุ่มมันเอาขึ้นมาได้เนาะ
กด
มันจะมีปุ่มนี่กดตอน
กันว่าแล้วนะ มันปุ่มนั่นต้องปุ่มนั่นค่ะบ่ได้กดเบิ่ง
บ่ได้กดบ่
ย่าน
ย่านแล้วเนาะ
บ่เคยเฮ็ดเลย
เอาขึ้นมาได้ครับบอกเอาตัวนี้เขาอ่ะ
ว่าดีอยู่กินนะ
ลองมีเหรอ
ให้สร้างไผเพิ่นมาเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย
ตัดไม่ได้ดัน
ดีได้
สนใจ
ดีได้สร้างไผเพิ่นอยู่ใกล้เนาะ
ได้ คือว่าคือมีละคมคือเพื่อนเฮา
คงแต่
เพื่อนเฮากัน
เออเด้อ
ใหม่แน่
อืม
แล้วว่ามันเสียจะฉีดนี่ก็ตัดอีกนะ ยังว่าบ่เบิดอยู่
วิวดิทำไมอ่ะว่าวิวดิ อ๋อ
มันก็ลงเลย
คือห่างแม่จ้อยได้มื้อนี้
เอาไว้ เลี้ยงนะ
โอ้
นั่นเลย
เลยนะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเลย ปากแรงแน่เนาะก็จะได้ผูไว้อ่ะ
จะผัวไม่ได้ร้านเคยนี่
โอเคแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปก็จะขอลาก่อนเด้อเนาะนี่แหละพากันมาเด็ด ระวังมาฮับเอาลูกสาว
นั่นข้างนอกได้สามมาเลย ซื้อมาอยู่บ้านนานหน่อยเบลให้น้องกินน้ำเลย
ชื่อตะนับโอชิแล้วพัน
เอาว่ากินว่าข้าวไว้เกลือนะ
สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปขอลากันเด้อขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง FC คือเก่าก็เดิมเข้ามาติดตามนะครับต้มซอกแม่น้องเปมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดี